สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม 5 ต้นไม้มงคล ตระกูลมหาเศรษฐีนะคะเพื่อนๆเนาะ บางคนก็อาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ ต้นแรกนะคะ เรียกว่าเศรษฐีใบละพันนะคะเพื่อนๆนะลักษณะใบเขานะคะจะเป็นสีเงินแล้วก็สีเขียวนะคะ อันนี้เรียกว่าเศรษฐีใบละพันนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ตระกูลอโกนิมานะคะ เพื่อนๆ เศรษฐีใบละพันนะคะ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสีเงินแล้วก็มีสีเขียวนะคะ เพื่อนๆเนาะนะเศรษฐีใบละพันลำต้นนะคะลำต้นจะเป็นสีเขียวนะเพื่อนๆนะคะลำต้นสีเขียวนะคะโบราณเชื่อว่าถ้าใครปลูกแล้วนะคะ ก็จะมีเงินมีทองนะคะ เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์และช่วยให้ถูกหวยรวยรางวัลนะคะ อันนี้เรียกว่าเศรษฐีใบละพันนะคะ ต้นแรกนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบหามาปลูกนะคะ เพื่อนๆเนาะเศรษฐีใบละพันก็จะมีสีเงิน สีเขียว ใบลักษณะจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะเศรษฐีใบละพันนะคะ ต้นแรกนะคะสำหรับดินที่เขาชอบก็จะเป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนผสมกับกาบมะพร้าวสับนะคะ เพื่อนๆเนาะอันนี้ดินยุบไปนะคะ ต้นแรกเศรษฐีใบละพันนะคะ ต้นนี้นะคะ เศรษฐีใบละพันนะคะ เพื่อนๆดูด้านหลังใบกัน หลังใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะต้นแรกผ่านไปนะคะ ต่อมาต้นนี้นะคะ ต้นนี้เรียกว่าเขียวหมื่นปีนะคะ บางคนก็มีแล้ว บางคนก็ยังไม่มีนะคะ เขียวหมื่นปีหรือเรียกว่าต้นมหาเศรษฐีนะคะ เพื่อนๆต้นนี้นะคะ ใบเขาจะแตกต่างกันนะคะ สีเขียวเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ เขียวหมื่นปีนะคะ ใบเขาจะสีเขียวนะคะ สีเขียวแล้วก็มีสีเงินนะคะ แต่ใบเขาจะยาวกว่าต้นเศรษฐีใบละพันนะคะ ใบเขาจะยาวกว่าแล้วก็ใบด้านหน้าจะออกเป็นมันเงากว่านะคะ เพื่อนๆ เศรษฐีใบละพันนะนี่ว่าเขียวหมื่นปีนะคะ เขาจะเขียวตลอดนะคะ เพื่อนๆ จะเขียวกว่าเศรษฐีใบละพันนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่ ทนนะคะนะ ทนแดดเนาะ แล้วก็ชอบแสงแดดรำไรนะคะแสงแดดรำไรแล้วก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะต้นนี้คือ เขียวหมื่นปีหรือ มหาเศรษฐีนะคะ นะโบราณเชื่อว่าถ้าใครปลูกไว้นะคะก็จะช่วยเสริม โชคลาภนะคะช่วยเสริมบารมีนะคะให้เจ้าของบ้าน ให้มีเงินมีทอง มีทรัพย์สินนะคะรวยทรัพย์ นะคะต้นมหาเศรษฐี ใบเขาจะสวยเป็นมันเงานะคะเพื่อนๆลองมาดู นะอันนี้ปลูกไว้นะคะ ดินที่ชอบก็คือดินร่วนนะคะดินร่วนผสม ขุยมะพร้าวสับไม่ชอบน้ำขัง ถ้าน้ำขังตายได้นะคะ ต้นมหาเศรษฐีหรือเขียวหมื่นปีนะคะ เป็น5ต้นไม้เรียกทรัพย์นะคะ5ต้นไม้มหาเศรษฐีนะคะ วันนี้พี่กันตรีก็มาแนะนำให้ เพื่อนๆอีกนะคะอีกรอบนึงนะคะ อ้าวต่อมาเอามาดูต้นที่3ต้นที่3ต้นนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ เงินเต็มบ้านนะคะสีเขียวเหมือนกัน ใบเขาจะด้านๆนะคะใบเขาจะไม่เป็นมันเงานะคะ เศรษฐีเขาเรียกว่าเงินเต็มบ้านนะคะเป็น อโกนิมาที่แตกกอดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ซื้อมาแค่ต้นเดียวแต่แยกได้3กระถางนะคะ ซื้อมาแค่1กระถางแยกได้3กระถางแล้วตอนนี้ นะตอนนี้เขาก็แตกมาอีกนะคะเพื่อนๆนะ ใบเขาจะสวยมากเลย เป็นอโกนิมาสีเขียวนะคะซึ่งเป็นไม้มงคลเป็นที่นิยมนะคะ นะ ใบเขาจะสวยมากเลยใบเขาจะไม่ค่อยทิ้งนะคะไม่ค่อยทิ้งใบ ชอบแสงแดดรำไรนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เรียกว่า เงินเต็มบ้านนะคะ ใบเขาจะสวยนะคะเพื่อนๆ ใบจะไม่ค่อยทิ้งใบจะสวยแบบนี้ เงินเต็มบ้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ต้นนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เงินเต็มบ้าน ซึ่งโบราณเชื่อว่าถ้าใครปลูกแล้วนะคะก็จะช่วยให้เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะช่วยเสริมอำนาจบารมีให้กับเจ้าของบ้าน สวยงามจริงๆนะคะ ใบสวยนะคะใบจะแตกต่างกันทั้ง3ชนิดเลยนะคะ ต้นนี้เรียกเงินเต็มบ้านนะคะ อ้าวต่อมาไม้มงคลอีกตัวหนึ่ง เพื่อนๆหลายคนถามมานะคะต้นนี้ดูกันชัดๆนะคะ ดูกันชัดๆนะเขาเรียกว่าถุงเงินถุงทอง นะคะเพื่อนพี่กตรีก็เคยนำเสนอไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเนาะ ถุงเงินถุงทองก็เป็นไม้มงคลที่เป็นที่นิยมนะคะ เนาะจะเป็นตระกูลบอนนะคะ จะมีทั้งสีเงินสีทองแล้วก็จะมีถุง อยู่ที่ปลายใบนะคะเขาเรียกถุงเงินถุงทองนะคะ ต้นนี้เป็นสีเงินนะคะเพื่อนๆมีใบเขาจะเป็น สีเขียว สีเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นสีทองด้วยเนาะ นะคะเป็นต้นไม้ที่ตระกูลบอนนะคะ ชอบแดดร่มรำไรนะคะอย่าให้แดดจัดถ้าแดดจัดใบเขาจะไหม้นะคะเพื่อนๆถุงเขาลองดูนะคะ ถุงเงินถุงทอง ก็คลิปอาจจะมัวๆหน่อยนะคะพี่กันตรีถ่ายตอนกลางคืนนะคะเนาะ นี่ถุงเงินถุงทองนะคะ มาดูต้นนี้ชัดๆนะคะ พอดีพี่กันตรีได้มา2ต้นนะคะก็เลยมาฝากเพื่อนๆนะคะ ต้นนี้นี่สีทองชัดเลยนะคะเพื่อนๆสีทองชัดๆเลยนะคะถุงเงินถุงทองนะคะ วันนี้นำต้นไม้5ต้นไม้มงคลมหาเศรษฐีนะคะเพื่อนๆเนาะซึ่งโบราณเชื่อว่าถ้าใคร เอามาปลูกไว้ในบ้านนะคะก็จะให้เจ้าของบ้านนะคะ มีเงินมีทองเป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะคะแล้วก็มีถุงเงินถุงทอง ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมตัวนี้ถุงทองนะคะเพื่อนๆถุงทองนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นถุงเงินเห็นไหมคะ นะต้นนี้จะเป็นถุงเงินนะคะ นี่ถุงทองสวยจริงๆนะคะเพื่อนๆสี่แล้วนะคะ ต่อไปอีกต้นนึงนะคะซึ่งเป็นที่นิยมนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ นำมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะต้นนี้ เนี่ยสูงนะคะเขาเรียกว่า ห่อเงินห่อทองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูนิดนึง ห่อเงินห่อทองนะคะต้นนี้จะสูงหน่อย ต้นนี้ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ห่อเงินห่อทอง นี่นะคะต้นนี้จะสูงมากเลยประมาณ2 ฟุต ห่อเงินห่อทองนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลตระกูลบอนนะคะสองต้นนี้เนาะ มาเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ซึ่งโบราณมีเชื่อว่าถ้าใครปลูกแล้วนะคะก็จะ เสริมอำนาจเสริมบารมีนะคะ ช่วยให้เรียกทรัพย์นะคะมีเงินมีทอง ห่อเงินห่อทองไว้ให้กับเจ้าของบ้านนะคะเพื่อนๆยิ่งห่อยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆลองมาดู วันนี้คลิปอาจจะมัวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะพี่กตรีถ่ายตอนกลางคืนนะคะ นี่ห่อเงินห่อทองนะคะเพื่อนๆลองมาดู ดูชัดๆนะคะให้ดูชัดๆดูต้นเขา บางคนอาจจะมีแล้วนะคะบางคนอาจจะไม่มี นะเสร็จแล้วเอาดินที่ปลูกนะคะเขาจะชอบดิน ร่วนนะคะดินร่วนดินถุงนะคะเนาะ ดินร่วนดินถุงดินที่ผสมขุยมะพร้าว นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยไส้เดือนไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่ชอบน้ำขังนะคะ ไม่ชอบน้ำขังทั้งสองต้นเลยทั้งห่อเงินห่อทองทั้ง ถุงเงินถุงทองนะคะอันนี้ถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้ห่อเงินห่อทอง ห่อเงินห่อทองนี่ ต้นประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็นำไม้มงคลนะคะ5ต้นไม้มงคลตระกูลมหาเศรษฐีนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ต้นแรกเดี๋ยวทวนนิดนึง อันนี้เรียกว่า เขาเรียกอะไรเอ่ยเขาเรียกเศรษฐีใบละพันนะคะต้นนี้แต่มาต้นนี้เรียกว่า มหาเศรษฐีหรือเขียวหมื่นปีนะคะ ต้นนี้เรียกว่าเงินเต็มบ้านนะคะเพื่อนๆก็เลยเอามาถ่ายในบ้านนะคะเพื่อนๆเนาะ อยู่ข้างนอกมืดนะคะอันนี้ ถุงเงินถุงทองนะคะถุงเงินถุงทอง และต้นนี้คือ ห่อเงินห่อทองนะคะก็เลยมาฝากเพื่อนๆ นะคะห่อเงินห่อทอง ทั้งหมดนี่ก็คือต้นไม้มงคลนะคะ ต้นไม้มงคลที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ นี่ห่อเงินถุงห่อทองนะคะ ถุงเงินถุงทอง